สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้โอป้าทำหนังสือเสียงนะครับเกี่ยวกับประวัติของบุคคลสำเร็จให้กับทุกๆคนนะครับเพื่อเป็นการแบ่งปันเนาะอย่างที่บอกโอป้าอ่านหนังสือมากกว่า 1,000 เล่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีประวัติเศรษฐีต่างๆนานามากมายซึ่งโอป้าเนี่ยจะมาตกผลึกให้คุณฟังแน่นอนเราจะไม่พูดตามหนังสือหรือใดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอป้าเนี่ยอ่านหนังสือแต่ละเล่มนะครับโอป้าก็จะตกผลึกแล้วก็นำมาสอนหน้าเพจซึ่งอันนี้ก็จะทำเป็นแบบหนังสือเสียงนะครับเพื่อที่จะได้แบ่งปันกับทุกๆท่านนะครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของลีกาชิงครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นซูเปอร์แมนแห่งเกาะฮ่องกงครับไม่มีใครไม่รู้จักลีกาชิงซึ่งเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับแล้วก็ผู้ที่สร้างตัวเองจากศูนย์จริงๆลีกาชิงนะครับเป็นเศรษฐีชาวฮ่องกงที่ร่ำรวยติดลำดับโลกมีทรัพย์สินมากกว่าล้านล้านนะครับถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับก็คงจะเยอะมากๆเลยนะครับจัดเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในเอเชียจากนิตยสารนะครับเอเชียวีคในปี 2001 สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขาเนี่ยสร้างตัวจากคนที่ไม่มีอะไรเลยในชีวิตจนก้าวมาเป็นคนที่สำเร็จระดับโลกได้ยังไงแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณอ่านหนังสือของเศรษฐีหลายๆคนคุณจะเห็นว่าเศรษฐีส่วนใหญ่เริ่มตัวจากศูนย์มากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นบางคนก็ติดลบบางคนก็ไม่มีบ้านอยู่อันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงจะเอาแนวคิดของเขาเนี่ยมาใส่นะครับเป็น mindset หรือกรอบความคิดที่ถูกต้องของเราแน่นอนครับลีกาชิงเนี่ยเมื่อก่อนบ้านยากจนนะครับแต่เขาพ่อต้องเสียชีวิตไปและเขาก็ตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยต้องออกหางานครับเขาก็เป็นแบบ หัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัวนะครับเขานะครับมีลุงของเขาเป็นเจ้าของโรงงานผลิตสายนาฬิกาแล้วก็คอยช่วยเหลือให้เขาเนี่ยมีงานทำ และแน่นอนครับ ลีกาชิงนะครับจำ concept หนึ่งไว้เลยว่าเขาเนี่ย งานหนักไม่ได้ทำให้คนตายอันนี้เขาจำ concept นี้งานหนักไม่ได้ทำให้คนตายเพราะฉะนั้นเนี่ยลีกาชิงเป็นคนที่ขยันมากๆในวัยหนุ่มนะครับก็เลยทำให้ลีกาชิงเนี่ยรวยได้ตั้งแต่ตอนอายุ 30 ปีเป็นเศรษฐีติดอันดับฮ่องกงแล้วนะครับโดยเขานะครับเป็นเจ้าของธุรกิจอุตสาหกรรมดอกไม้พลาสติกและของเล่นต่างๆและแน่นอนครับมันจะมีเคล็ดลับจากลีกาชิงเยอะแยะมากมายซึ่งโอป้าจะตกผลึกให้คุณฟังลีกาชิงนะครับมีหนังสือเล่มหนึ่งที่โอป้าได้อ่านนะครับชื่อหนังสือนะครับ ไขความลับมหาเศรษฐีโลกนะครับซึ่งแน่นอนครับเขานำจุดเด่นของลีกาชิงมาเล่าให้กับเราฟังเคล็ดลับของลีกาชิงที่ทำให้ธุรกิจเติบโตก็คือ หัวข้อของมันนะครับก็คือดอกไม้ดอกเดียวของลีกาชิงตอนแรกโอป้าอ่านหัวข้อนี้แล้วก็งงๆคืออะไรว่าดอกไม้ดอกเดียวนะครับเคล็ดลับของลีกาชิงก็คือการทำให้กิจการของเขาเจริญมากกว่าคนอื่นก็คือการให้ลูกค้าเนี่ยมากกว่าสิ่งที่ลูกค้าคาดหวังครับ มีลูกค้ารายหนึ่งครับจากอเมริกาสั่งดอกไม้จาก บริษัทของเขาโรงงานของเขานะครับเขาเนี่ยสั่งว่าให้เอาดอกไม้เนี่ย100ช่อต่อ1กล่องแต่ลีกาชิงครับสั่งให้ลูกน้องเนี่ยใส่ดอกไม้เพิ่มไปอีก1กล่องในแต่ละกล่องซึ่งก็จะเป็นกล่องละ101ถูกไหมครับลูกค้าเนี่ยพอได้รับสินค้าก็ตกใจเฮ้ยทำไมลีกาชิงเนี่ยส่งสินค้ามาเกินนะฉันไม่อยากจะจ่ายเงินเกินนะลีกาชิงก็ตอบกับลูกค้าไปอย่างสุภาพว่าที่เขาใส่เพิ่มไปให้นะก็เผื่อไว้เพราะว่าลูกน้องของเราเนี่ยอาจจะนับผิดพลาดเราก็เลยเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้จะได้ไม่เสียเวลาลูกค้าในการส่ง ขนส่งแบบเพิ่มไปมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบของลีกาชิงนะครับเมื่อลูกค้าได้ฟังลูกค้าก็แบบเฮ้ยทำไมบริการดีอย่างนี้รับรอง ว่าใครนะครับที่คิดและทำในเรื่องที่ลูกค้าเนี่ยแทบจะไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าเราจะทำให้มาลีกาชิงรับรองว่ารวยไม่รู้เรื่องครับเพราะหลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าของลีกาชิงเจ้านี้นะครับและเจ้าอื่นๆที่ได้รับดอกไม้เกินเนี่ยเขาก็สั่งของกับลีกาชิงเพิ่มมากขึ้นครับ ในสมัยหนุ่มๆนะครับตอนที่ลีกาชิงเนี่ยได้ก่อร่างสร้างตัวเนี่ยเขาต้องประหยัดอย่างมากเลยนะครับคุณจะคิดว่าเฮ้ยพอเริ่มมีเงินสักหน่อยจะใช้เงินฟุ้งเฟ้อแต่เขาประหยัดมากๆนะครับและเขาเองเนี่ยทำเกือบทุกหน้าที่ในบริษัทเพราะฉะนั้นหลายคนคิดว่าเฮ้ย ฉันอยากจะมีเป็นกิจการของตัวเองเป็นบริษัทของตัวเองฉันจะต้องทำอะไรบ้างนะครับแน่นอนครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นกูรูในทุกๆหน้าที่แต่คุณก็จำเป็นต้องรู้แบบ cover ภาพรวมว่าบริษัทเราจะทำอะไรบ้างหรือตรงมีจุดไหนแผนกไหนต้องทำอะไรอย่างน้อยเราต้องรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขานะครับได้สร้างตัวเองและก้าวไปสู่การเป็นผู้ผลิตดอกไม้อย่างที่บอกมานะครับว่า เป็นผู้ที่ผลิตรายใหญ่ที่สุดในเอเชียหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จและมีทุนจึงทำให้เขาเนี่ยทำธุรกิจหลายๆอย่างเพิ่มมากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ท่าเรือการสื่อสารเป็นต้นอันนี้เขาเรียกว่าการต่อยอดธุรกิจเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมคุณสังเกตว่าเศรษฐีส่วนใหญ่รวยแล้วทำไมรวยอีกเพราะเขาเอาเงินไปลงทุนในพื้นที่อื่นๆเพิ่มเติมจนเขาได้ฉายาครับในฮ่องกงว่าเป็นซุปเปอร์แมนแห่งฮ่องกงและไปกว่านั้นนะครับมีคนกล่าวไปเลยว่าทุกอย่างบนเกาะฮ่องกงนี้เป็นของลีกาชิงแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะครับแต่เขาหมายความว่าเป็นผู้มีอิทธิพลอย่างมากนะครับในฮ่องกงนะครับซึ่งปัจจุบันลีกาชิงนะครับมีอายุตอนนี้แล้ว90 ปีครับ90กว่าปีแล้วเนาะมีมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ 34.9 พันล้านเหรียญสหรัฐ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็คงหลายล้านล้านบาทเลยทีเดียวนะครับเป็นมหาเศรษฐีลำดับที่ 23 ของโลกนะครับจากการจัดลำดับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบทเรียนชีวิตที่เราจะสรุปในช่วงท้ายให้กับทุกๆท่านนะครับข้อแรกนะครับลีกาชิงเนี่ยใช้หลักการบริหารเงินแบ่งเป็น5ส่วนแน่นอนคนที่ใช้หลักการบริหารเงินก็มีหลายคนไม่ว่าจะเป็นพ่อรวยสอนลูกใช่ไหมโรเบิร์ตหรือทีฮาร์ฟเอเกอร์ที่เป็นเจ้าของการเก็บเงินแบบ6กระปุกแต่ลีกาชิงนะครับเขาแบ่งการบริหารเงินเป็น5ส่วนนะครับซึ่ง ตัวเนี้ยคุณจะสามารถนำไปใช้มันก็ได้ส่วนแรกนะครับเงินสำหรับใช้จ่ายส่วนตัว 30% ครับเป็นเงินที่ใช้จ่ายส่วนตัวเลยไม่ว่าจะเป็นค่าอุปโภคบริโภคนะครับและลีกาชิงนะครับเขาเน้นว่าจะต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวังครับอย่าหมดไปกับสิ่งฟุ่มเฟือยอุปโภคบริโภคเช่นอาจจะเป็นค่าบัตรเครดิตค่าเช่าบ้านของคุณนะครับอันดับที่2ครับเงินสำหรับสร้างความสัมพันธ์สำหรับผู้อื่น 20% เป็นเงินที่เอาไว้ใช้สร้าง connection หรือ relationship กับผู้อื่นครับเช่นเวลาคุณไป กินข้าวกับลูกน้องคุณ อาจจะเลี้ยงข้าวลูกน้องบ้างอันนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นอันดับที่3ครับเงินสำหรับการเรียนรู้ 15% แน่นอนถ้าคุณอ่านหนังสือทุกเล่มคุณจะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นคนสำเร็จระดับโลกอย่างเช่นไบรอันเทซี่นะครับทีฮาฟเอเกอร์รวมถึงลีกาชิงนี่เองนะครับชอบอ่านหนังสืออย่างมากเราจะต้องให้ความสำคัญอย่างน้อย 15% กับการเรียนรู้เช่นอาจจะเอาเงินไปซื้อหนังสือครับอย่างโอป้าเองก็ซื้อหนังสือทุกๆเดือนนะครับเดือนละ 3-4 เล่มมาอ่านนะครับแล้วก็เรียนคอร์สออนไลน์บ้างนะครับเข้าสัมมนาบ้างเพื่อเป็นการเติมอาหารสมองนะครับแล้วก็เปิดทัศนคตินะครับมุมมองต่างๆให้มันกว้างขึ้นนะครับ และข้อต่อมาครับเงินสำหรับเดินทางไปต่างประเทศ 10% แน่นอนครับเราต้องให้เวลากับชีวิตตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าคุณเดินทางไปต่างประเทศไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นการเดินทางไปท่องเที่ยวก็ได้นะครับคุณสามารถที่จะ flexible หรือยืดหยุ่นได้เขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาต้องไปเที่ยวเปิดหูเปิดตานะครับต้องเก็บเงินอย่างนี้ 10% เพราะอะไรคุณมีเงินแต่คุณไม่ได้ใช้เงินมันก็หมดความหมายนะคุณก็ต้องเอาเงินแบบไปพาครอบครัวไปเที่ยวบ้างนะครับใช้ชีวิตกับสามีภรรยาและลูกคุณบ้างเพราะฉะนั้นเขาให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตด้วยนะครับลีกาชิง และเงินสำหรับการออมครับอันสุดท้ายเพื่อนำไปใช้ในธุรกิจหรือลงทุนอื่นๆนะครับคุณจะต้องเก็บทรัพย์สินเหล่านี้ไว้มากถึง 25% เพื่อที่จะให้คุณต่อยอดธุรกิจคุณได้เพราะฉะนั้นนะลีกาชิงจึงมีเงินลงทุนในการต่อยอดธุรกิจและนะครับจุดเด่นของลีกาชิงอีกอย่างนะครับคือการเรียนรู้อยู่เสมอครับลีกาชิงเขาเชื่อว่าถ้าเราหยุดการเรียนรู้เราก็จะเป็นคนที่ไม่มีเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ตอนยังเด็กเนี่ยตอนที่ยังมีเงินไม่มากเท่าไหร่นะครับลีกาชิงซื้อหนังสือเก่ามาอ่านหูเหมือนโอป้าเลยนะครับตอนที่โอป้า เรียนรามคำแหงเนี่ยก็ไปเข้าห้องสมุดแล้วก็ซื้อหนังสือมือ2มือ3มาอ่านนะครับแล้วก็เอาไปขายคืนแล้วก็ไปซื้อเล่มใหม่มานะครับเขาอ่านจบเขาก็จะนำหนังสือเก่าไปขายอุ้ยเหมือนกันอีกแล้วนะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอป้านะครับก็ ยืมหนังสือมาแล้วก็ซื้อหนังสือมาก็มีนะครับแบบนี้อ่านแล้วก็ไปขายอ่านไปขายลีกาชิงก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ทำให้ตัวเองเนี่ยมีนิสัยรักการอ่านเข้าไว้ถ้าเราเองเป็นคนที่ต้นทุนน้อยนะครับเราจำเป็นจะต้องสร้างรากฐานการเรียนรู้ให้มากกว่าคนอื่นจงเรียนรู้สิ่งใหม่นะครับเพราะว่าการทำงานหนักอย่างเดียวมันไม่ได้ตอบโจทย์แต่การทำงานหนักอย่างชาญฉลาดมันจะตอบโจทย์ให้เราเป็นคนรวยได้เร็วๆแล้วการทำงานแบบชาญฉลาดคืออะไรมันมาจากไหนมาจากการที่เราได้มุมมองใหม่จากการเรียนรู้อ่านหนังสือเข้าสัมมนาหรือคอร์สออนไลน์ยังไงล่ะครับเพราะฉะนั้นใน1วันเนี่ยลีกาชิงนะครับก็จะจัดเวลาอ่านหนังสืออยู่เสมอวันละ 1-2 ชั่วโมงเขาเชื่อว่ายิ่งอ่านมากก็จะทำให้เห็นโอกาสมาก แน่นอนตอนที่โอป้าเนี่ยอ่านหนังสือนะครับตอนเรียนรามอ่านหนังสือวันละ 1-2 ชั่วโมงนะครับเป็นขั้นต่ำนะครับก็ทำให้โอป้านะครับได้เปิดมุมมองแล้วก็มีความเชื่อว่าคนเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำงานหนักอีกต่อไปเราสามารถที่จะรวยได้เพียงเราใช้ความคิดไอเดียสร้างสรรค์ในการทำธุรกิจแน่นอนเหมือนกันตอนนี้โอป้าก็ทำเป็นโค้ชนะครับแล้วก็เปิดคอร์สสอนอย่างเดียวนะครับใช้ความคิดทำเงินอันนี้เป็นต้นนะครับและแน่นอนข้อสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ครับลีกาชิงนะครับและรวมถึงเศรษฐีทุกคนบนโลกใบนี้ไม่เชื่อเรื่องดวงครับแต่เชื่อในเรื่องความขยันหมั่นเพียรแต่บางคนบอกเฮ้ยเห็นเจ้าสัวหลายๆคนเห็นคนรวยหลายคนไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนั้นเป็นส่วนประกอบครับแต่แน่นอนถ้าคุณไหว้แต่คุณไม่ลงมือทำคุณไปสาธุสาธุทุกๆวัดเลยแล้วคุณก็บอกว่าขอให้ฉันรวยขอให้ฉันถูกหวยขอให้ฉันรวยมากๆแต่คุณไม่ลงมือทำเป็นไปได้ไหมครับเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นลีกาชิงเองก็เป็นหนึ่งในเศรษฐีใน ที่ติดลำดับโลกนะครับที่ไม่เชื่อเรื่องดวง แต่เชื่อเรื่องความขยันหมั่นเพียรเชื่อในเรื่องของการลงมือทำนะครับ ตอนเด็กนะ หมอดูทักลีกาชิงว่าเขาจะยากลำบากไปตลอดชีวิต แต่เขาไม่เชื่อครับ เขาเชื่อว่าการที่เราจะสำเร็จเป็นเรื่องของความขยันหมั่นเพียรไม่เกี่ยวกับเรื่องดวง เพราะฉะนั้นเศรษฐีเหล่านี้นะครับจะไม่เชื่อว่าดวงราศีหรืออะไรต่างๆ มากำหนดโชคชะตาของเขาได้ เขาเชื่อว่าชีวิตของคนเหล่านั้นออกแบบได้ครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงจะต้องวางแผนชีวิตเขาให้ดี และก็เรียนรู้ให้มากขึ้น และนี่ก็คือประวัติของลีกาชิงซูเปอร์แมนแห่งเกาะฮ่องกงครับ